สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางเนาะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะเอ่อลูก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 น้านะคะ น้องแอดนะคะจำได้ใช่ไหมคะเออที่นางให้คู่สองคู่นั่นแหละค่ะ ก็ไปคุยกันมานะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ พอดีนะคะเออเข้าไปในไลน์พอดีเนาะดีโชคดีไปนะคะ ที่วันเอ่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะแอดไม่ได้ไปไปเปิดดูไลน์นะคะแอดไม่ได้ไปเปิดดูไลน์ค่ะทุกคนแอดไม่ได้ไปเปิดดูไลน์เนาะไม่ได้ไปเปิดดูไลน์นะคะ ทุกคนไม่ได้ไปเปิดดูไลน์อัน <laughs> ถ้าไปเปิดดูไลน์นะคะ เอาเอาหวยมาฝาก เอฟ ซี อีกนะคะเอ่อลาวพัฒนานะคะ ทักมา มีสองคู่หรือสามคู่นี่แหละแอดก็จำไม่ได้ว่าตัวไหนนะคะ แอดก็เลยบอกว่าแอดก็เลยส่งสติกเกอร์คำไปบอกโอ้ดีนะกูไม่เข้ามาว่าสันแอดก็วางสิเนาะเออ เอาช่วงแม่นก็แม่นแม่นเนาะคนเราแต่พอนี่มันเป็นเพราะเราหรือเปล่าเป็นเพราะแอดนี่แหละค่ะ บางทีเนาะเราไปตามเขาดวงเขามันจะอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเขากำลังปังดีๆเป็นเนี่ยค่ะ บางทีก็เป็นเนี่ยค่ะ เออ นี่ละเขากระโทษเจ้าของไว้ก่อนค่ะ เนาะหรือแต่ว่าเออแอดก็เออก็เลยถามมันว่ามีตำไทยไหมนะคะ มีตำไทยไหมมันก็พิมพ์มาให้สองตัวนี้นะคะเจ็ดแปดกับศูนย์แปดนะคะเผื่อ เอฟ ซี แบบว่าอยากได้นะคะ อยากรู้นะคะโอ้แต่ว่าเลขสวยเลยนะคะ เป็นเลขเออชุดล่างของเราเลยนะคะ นี่ชุดล่างที่แอดตัดก็มีได้นี่นี่ใช่ไหมเนี่ยชุดล่างที่แอดตัดเอ่อเอ่อคู่ล่างหรือไหมคู่ล่างนะคะเจ็ดแปดศูนย์แปดสวยอยู่เด้ค่ะน่าโอกาสน่าลุ้นเลยนะคะ โอกาสน่าลุ้นไม่ดังหรือเปล่านะคะเจ็ดแปดศูนย์แปดนี่เป็นเลขไม่ดังด้วยหรือเปล่านะคะแอดก็ว่าจะทวนทบทวนสูตรอยู่นะคะ นี่นี่เจ็ดแปดศูนย์แปดนี่นั่นเห็นไหมอยู่ในชุดนี้พอดีนะคะ โอ้แอดก็เลยถามมันนะคะ รัฐบาลไทยไปตัวตำไทยไปตัวไหนนะคะ มันก็พิมพ์มาให้เจ็ดแปดศูนย์แปดอันนี้ทำเลขหมดแล้วนะคะ นี่ อยู่ในตัวนี้พอดีโอ้ยโอกาสน่าลุ้นนะคะ ถือว่าน่าลุ้นเลยนะคะ ของแอดก็ยิ่งเออไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะ มันจะพอไปได้ไม่นอนะคะ นี่นะคะเผื่อชอบก็ลองดูนะคะเจ็ดแปดศูนย์แปดเห็นว่าเลขเขาน้อยชุดดีนะคะแอดเห็นแอดเขียนตรงนี้นะคะ ตัวเล็กเกินไปนะคะ ก็มาเขียนตัวใหญ่นะคะกะว่าจะเขียนสวยๆหน่อยนะคะ มันมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะลายมือ ขออภัยนะคะ ขออภัยด้วยจ้ะ ขออภัยหลายๆ เอาอ่ะพออ่านออกอยู่นะคะ พออ่านออกอยู่เนี่ยแหละค่ะ นี่แหละเนาะ มันแอดก็เลยบอกว่าไปตัวไหนมันก็บอกว่านี่แหละเจ็ดแปดศูนย์แปดมันก็พิมพ์ให้สองคู่ไปเท่านี้ละเอื้อยว่าสมมติว่าเนาะ ไปเท่านี้ละเอื้อยอ่ะเดี๋ยวปิดตัวเลขไว้ก่อนนะคะ ปิดตัวเลขไว้ก่อนสักพักเรามาคุยกันก่อนนะคะ เขาก็ยังว่าสู้ตัวเลขหลายอัน เอ ไอ เขาตรวจสอบตรวจจับนะคะ ทุกวันนี้ก็อยู่ยากเนาะพวกเราเนาะอยู่ยาก อยู่ยากจริงๆนะคะ เดี๋ยวแอดมีช่องสำรองนะคะ เดี๋ยวแอดจะบอกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรัฐบาลไทยจะสรุปใหม่ให้อีกรอบนะคะ เดี๋ยวรวบรวมตัวเลขเอ่อทบทวนอะไรอีกนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวรอไอ้ตัวลาวพัฒนานะคะแอดจะดูว่าลาวพัฒนามันออกตัวไหนนะคะหวยศึกศึกล้างตาได้ลาวพัฒนานะคะ มันออกตัวไหนนะคะเผื่อเอามาดูเป็นตัวด้งตัวเด่นนะคะให้ เอฟ ซี เดี๋ยวอัดคลิปลงใหม่นะคะ ก็รอรับชมรับฟังนะคะ แต่ทุกท่านก็คงมีตัวเลขในใจกันแล้วก็คงไปกันหมดแล้วเนาะ นี่แหละค่ะวัดดวงค่ะทุกคนถูกก็ถูกนะคะ ไปเบาๆอย่างมีสตินะคะ ไปเยอะก็ไม่ไหวหรอกค่ะ ถ้ามันถูกมันก็ดีแหละ ไม่ถูกก็ดี ตายยังเครียดเลยนะคะ ลองดูค่ะ ลองดูตัวชอบนะคะ มีตัวไหนดีตัวไหนดีมาแบ่งปันก็ได้นะหวยส่วนมากก็จะเนี่ยแหละค่ะ มาตามอันนี้แหละค่ะ ตัวไหนบางทีก็โอ้ยแต่บนน่ะแอดชอบตระกูลเลขตัวเองนะคะสองสามสามหกสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แอดว่าสูตรสูตรล้านนี่มีโอกาสเข้าเอ่อ เข้าบนมากกว่าล่างพี่ ก็ยังว่ามีแต่คนว่าอันเจ็ดเก้าข่อยดับว่าซั่นข่อยก็โอ๊ย ตายแล้วถือนำหมู่บ่น้อว่าซั่น เอาสร้างมันเถอะจ้ะเฮาก็จัดไปแล้วเนาะถูกบ่ถูกก็ว่ากันละ บ่เป็นหยังค่ะหวยมีทุกงวดนะคะ แอดก็จัดไปแล้วค่ะ นี่นะคะ เอาเท่านี้ล่ะค่ะ แล้วก็เออเลขไอ้นี่นะคะ เลขบนสวยได้สองสามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวยได้แอดก็นี่แหละค่ะ สวยเนาะอีพวกสองสามอะไรแอดว่าบนมันต้องต่ำแน่เลย ทุกคนว่ามันจะออกเลขการดังไหมคะ เลขกระแสไหมนะคะ สูตรร้านก็มาชนกับเลขดังพอดีเนาะแต่แอดจำได้นะคะ งวดนั้นน่ะ สูตรนางนะคะ ไปชนกันกับเลขดังงวดหนึ่งสี่จำได้ไหมมันหลุดนะคะ ตัวเด่นหลุดแต่ว่าตัววินน่ะไปได้ค่ะ ตัวเด่นหลุดเนี่ยแอดจะรอดูนะคะ ว่าตัวเด่นนางจะหลุดไหมนะคะอ่ะถ้าหลุด ถ้าหลุดนะคะ มันหลุดบ่ได้เดี๋ยวข่อยเจ็ดเก้าข่อยก็ตายทันที มันก็ดังทุกตัวนะทุกคน มีตัวไหนดังไหมรัฐบาลไทยเนี่ยก็เห็นมันก็ดังทุกตัว ตัวนั้นก็ดังตัวนี้ก็ดังนะคะ ดังคักดังนี่ ที่สีสื่อตัวใดแล้วผู้สื่อได้ ไปจัดกันไว้ยังเนาะนะคะ ไปจัดกันไว้หรือยังนะคะ ว่าจะไปลาวพัฒนาสักหน่อยก็กินยากค่ะว่าสัน เอฟ ซี เอานี่แหละค่ะ ไปเบาๆค่ะ ไม่ไหวเราก็พักนะคะ ทุกคน มีทุกวันค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ เข้ามาเยี่ยมเข้ามาแวะมา มาพูดคุยหัวเราะกับแอดได้นะคะ ทุกคน มาโสมาหัวขวัญได้ค่ะ แอดจะไลฟ์สดนะคะ แอดจะไลฟ์สด สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ทุกวันที่มีลาวพัฒนานะคะ วันที่ไม่มีลาวพัฒนานอนค่ะ ขนาดมีลาวพัฒนายังงัดตัวเองออกมาจากที่นอนนะคะ ไม่งัดไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี ดาวค่ะ คนสิหาเลขสิมานอนยังแอดว่าซั่น เอฟ ซี ก็ได้ปลุกแอดเนาะ ห่วยฝันเลยเนาะ เออ แอดแปลกไม่ฝันอะไรเลยนะคะ ช่วงนี้ทุกคน เอานี่ละค่ะ แคปเอาเด้อค่ะ ตัวเลขนะคะ เอามาฝากค่ะ เผื่อชอบด้วย ห่วยแต่สวยอยู่เด้ค่ะ ห่วยน่าลุ้นอยู่เด้จ้ะ เอาเรารอดูลาวพัฒนานะคะ วันพุธนี้มันจะออกอะไรนะคะ ทุกคน มันจะออกตัวไหนนะคะ ร้อยแปดพันสูตรแอดกันยาก แต่น้ำสูตรนี่แหละค่ะ อันแอดก็บ้าสามตัวเทได้อยู่นี่ โอ้ย เอาข่อยออกจากกันนี่เนี่ย อันคนอื่นเขาหาสองตัวน้อยชุดกัน อันแอดแอดพวกเจ้าบ้าหาจับแต่สามตัว บ้าจริงๆค่ะ ช่วงนี้บ้าบ้ามาก คิดแต่สามตัวอย่างเดียวนะคะ ร้อยหางสองร้อยหาง โอ้ยก็ยังว่าบ้าค่ะก็ยังว่า เออกำลังแบบกำลังเห่อนะคะกำลังเห่อก็ยังว่าอันคุณปูนานะคะ คุณปูนากับพวกคุณนายเพิ่นหา หาแนวมาให้แอดเฮ็ดเนาะแอดก็กำลังบ้าว่าซั่น คิด เอานี่นะคะ ทุกคน เอาลองดูเด้อค่ะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ ทุกคน ให้ขอให้ปังๆกันทุกท่านด้วยจ้ะ เอาแบบว่า โอ้ย สิบสองล้านเตียด เราจะมีดวงกับเขาไหมทุกคน ซื้อแต่น้อยเท่าใหญ่ยังบ่เคยเห็นรางวัลที่หนึ่งเป็นแนวใดเห็นแต่เขาเจ้าถือเด้เฮ้ย มีแต่ผู้เฒ่าๆถือ ห่วยเราต้องท่าอีกจักสามสิบปีบ่เนาะ โอ้ยตายก่อนพอดีคือสิอยู่ดนแท้บัดนี้ เฮ้ยเขาบอกว่าคนที่เกิดมาอยู่นานนี่ต้องอยู่ใช้เวรใช้กรรมนะคะ โอ้ยตายแล้ว แกสิอยู่ฮอดสามสิบปีอยู่บ่ <laughs> คือดนแท้ค่ะ เอานี่แหละค่ะ ทุกคนจัดไปนะคะ ทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สาระไม่มีนะคะ เอาผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะ ไปแล้วค่ะ โชคดีนะคะ ทุกคน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ